ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ขณะนี้ทุกคนก็จะได้รับชมโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้ว กด subscribe ให้หน่อยนะ อันนี้ก็มาตามคำคอมเมนต์เลยนะครับ ที่ทำยังไงอกล่างถึงจะตัดนะครับ ขออนุญาตถอดเสื้อเนาะเพื่อจะได้เห็นลายกล้ามเนื้อว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพักสำหรับโค้ชแบงค์นะครับสำหรับพี่แบงค์เลย ไม่ได้อวดนะ จะได้ทำให้ทุกคนมีกำลังใจออกกำลังกายต่อไป อกอะ กล้ามเนื้อหน้าอกอะมันจะมีอยู่3ส่วน มันจะมีอยู่3มัดนะครับ อกบนติดไหปลาร้าอกกลางจะเป็นร่องกลางแบบนี้ แล้วก็อกล่างนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่แบงค์เนี่ยจะมาสอนท่าออกกำลังกายที่เรียกว่าได้อกล่างนะ เวลาเราดันพื้นอะมือเราจะต้องแบบเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เห็นไหม มือเราจะต้องเป็นทรงแบบนี้ดูนะเดี๋ยวพี่แบงค์จะทำให้ดู จังหวะที่เราลงให้เราหายใจเข้า จังหวะที่เราขึ้นให้เราหายใจออกนะครับ หลังจะ ไม่ค่อมอย่างนี้ แล้วหลังก็จะไม่แอนเกินไป หลังต้องตรงพอดี เล่นประมาณสัก 20-30 ครั้งต่อเซตนะครับ ดูนะ ประมาณเนี้ย อกล่างอ่ะ เวลาการทำงานของอกล่างอ่ะ มันคือทำงานมาแบบนี้ มันคือทำงานมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิดพื้นเนี่ยได้อกล่างนะครับ วิดพื้นท่านี้ได้อกล่างสำหรับอกบน เวลาเราวิดพื้นเราจะวิดยังไงอกบน อ่ะ อกบนนะ อกบนนะ จับมาแบบนี้ จับแบบนี้ เวลาคนวิดพื้นผิดอ่ะ เวลาวิดพื้นผิดอ่ะ มักจะเลยลำตัวแบบนี้ อันนี้คือผิดนะ ศอกต้องดันไปด้านหลังครับผม ศอกต้องดันไปด้านหลังนะ โอเคนะ